สวัสดีครับจากศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา แปลงนายบุญเลิศถาวรกุลชัยบ้านวังหม้อหมู่ 5 ตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตากผมนายบุญเลิศถาวรกุลชัย จากพ่อทำสวนลำไยพืชเชิงเดี่ยว มีเวลาว่างเล่นสนุกเกอร์ผันตัวเองมาทำเกษตร ผสมผสานปลูกกล้วยอินทรีย์ปลูกพืชหลายๆชนิด มีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลทดลองทำหลายๆ อย่างจากสวนลำไยทั้งหมดแบ่งมาขุดโคกหนองนาปลูกป่าปลูกพืชหลายๆชนิด มีการยึดหลัก ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้น การดำเนินการตามหลักบันได 9 ขั้น และขับเคลื่อนการดำเนินการของศูนย์ ตามหลัก 5P ของกรมการพัฒนาชุมชน การบริหารจัดการในพื้นที่ขนาด1ไร่ให้มีพืช ผัก 5 ระดับมีผลิตภัณฑ์ชุมชน พออยู่พอกิน พึ่งพาตนเองได้ และเป็นศูนย์เรียนรู้ขยายผลไปสู่ครัวเรือน ทั้งในชุมชนและบุคคลภายนอก ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ความสำเร็จจากการที่ได้ดำเนินการโครงการผลผลิตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 1. ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายจ่ายลดลงกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน 2. เกิดผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผลผลิตในแปลง 3. มีการขยายผลไปสู่ครัวเรือนในชุมชนเป็นต้นแบบให้ครัวเรือนในชุมชน ปัจจัยสำคัญที่นำสู่ความสำเร็จมีความครบถ้วนเหมาะสมแก่การเพาะปลูกเจ้าของแปลงมีการใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ และมีการแบ่งปันถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้อื่นอยู่เสมอ องค์ความรู้ที่เป็นบทเรียน การทำหลุมพอเพียงถือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง ที่ทำให้พืชหลักที่ต้องการปลูกเช่นไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้ป่ายืนต้นเจริญเติบโตและมีโอกาสรอดสูง เพราะผู้ปลูกจะคอยห่วงใยหมั่นดูแลทำให้พืชหลัก ดังกล่าวเจริญเติบโตดีกว่าปกติอีกด้วยและหากพืชชนิดใดชนิดหนึ่งจะเบียดเบียนพืชอื่นมากเกินไปก็คอยควบคุมให้เหมาะสมตัดแต่งทรงพุ่มจัดพืชหรือเถาเลี้ยให้เหมาะสมสำหรับพืชพี่เลี้ยงก็ไม่ต้องใส่ใจมาก แนวทางการพัฒนาต่อยอดขยายผล แปรรูปผลผลิตและส่งเสริมการตลาดและขยายองค์ความรู้ไปสู่ภายนอกให้มากยิ่งขึ้น ผมขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนที่มอบโอกาสในการทำตามความต้องการของประชาชน ตัวเล็กๆคนนี้นะครับ ขอบคุณครับ